สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินเหมี่ยงหอยแครงเด้อจ้าเด้อกับหมูสามชั้นจ้ะ มาพบพ้อกับสาวสกลคนเจริญศิลป์คือเก่าล่ะจ้า เอาเลยกินเลยยาวเลย ผักเฮาก็มี สลัดคอสกับ อีผักอิหยังล่ะสลัดผักกาดหยังก็บ่รู้จักกรอบๆนี่แล้วก็มี
สลัดไง <laughs> อหย่างซะนี่
สลัดกับสลัด
สลัดนั่นล่ะ
ผักกาดหอมบ่ผักกาดห่อล่ะ เอาเลยกินเลยยาวเลย
เอาอันนี้
แต่อันนี้กรอบ กินจานละจ้า ไม่เส้นนมจีนจ้ะ กินเมี่ยงกินเมี่ยง หมูสามชั้น วันนี้เรามีหอยแครง หอยแครง ตัวบ่ใหญ่ดอกจ้ะพอดีกิน คือเป็นแต่คำใหญ่แท้พี่น้อง เต็มปากเต็มคำโลดเด้อบัดนี้เด้อ ผักชี
อืม
เป็นไงเป็นไงน้ำจิ้มแซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ
มื้อนี้กินแนวยากๆแหน่นิดนึงเด้อจ้ะ นี่ละหมองมันเสียนี่ คำใหญ่ปานนี้ <laughs> แบบเลย มาจ้าพี่น้องมากินน้ำกันเด้อจ้า น้ำจิ้มก็ เป็นเผ็ดๆ เผ็ดได้ใจอีกแล้ว จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด กินเมี่ยงจั่งซี้ คิดฮอดยายอยู่บ้านเนาะจ้ะ คิดฮอดแม่ เลามักมัก คือคำใหญ่แท้
<laughs> โมมใส่อยู่ <laughs> ทำยังไงแล้วมันจะยังไงไว้
กินหลายๆมันสิได้ใหญ่ไวๆจ้ะ <laughs> เครื่องมา ไข่ ข้าวเช้าพี่น้องข้าวเช้า ตอนนี้เที่ยงแล้ว บ่แม่นบ่ายแล้วบ่
บายแล้ว
บ่ายแล้วพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเด้อจ้าเด้อ หอดวงประทีป ผู้ใดอยากนำกินนำกันก็มาเด้อ อย่าหาว่าบ่เอิ้นเด้อ
หลายอยู่
แซ่บอีหลีเฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้อง เดี๋ยวหาว่าบ่เอิ้นเด้นี่ ชวนแล้วชวนแล้ว มาจ้ามากินนำกันจ้า แซ่บอีหลีเด้บ่ได้ตั๋วเด้ แซ่บคัก
ของแซ่บหนึ่งคำใหญ่
แซ่บผัก หมูกับเปื่อยดิ พี่น้องกินแบบนี้3คำอิ่มนะพี่น้อง คำใหญ่ๆ กินก่อนไปเฮ็ดงานพี่น้อง เติมพลังนิดนึง อย่าบอกได้กินไปอิ่มๆแล้วไปนั่งหลับ ขาไหล บ่ไหวเลยเนาะ3คำอิ่มได้คำใหญ่หลาย มาเด้อจ้าเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกล แวะมากินนำกัน โดนๆกินก็แซ่บอยู่จ้า บ่ได้กินอยู่ดอกเมนูนี่อ้วนแต่บ่กินก็อ้วนอยู่ แก้มก็ออกอ้าออกเอา แก้มก็เลย
กินไปกินมาเผ็ดอยู่ตัวนะ มันกินมันก็ได้ แซ่บ
เฮ็ดเอาเนาะ
เผ็ดแล้วแซ่บ
พี่น้อง
คัก
มาจ้ะ คักขนาด ครบรสอีกแล้วมื้อนี้ น้ำจิ้มนี่ใส่ไข่พร้อมไหมจ๊ะไข่ต้มสีมัน สูตรสาวสกลใส่ไข่พร้อม เมี่ยง เมี่ยงหอยแครง หมูสามชั้น เส้นขนมจีน ผักชีใบเลื่อย อันนี้ บ้านหนูเอิ้นหอมป้อมเด้อนี่ ผักชีแหละ แซ่บขนาด ใจคำใหญ่ๆหลาย
อิ่มก็มา
มันสิอิ่มเร็วเด้อพี่น้อง อิ่มไวจ้ะ <laughs> ผักหลายต้องย่างเบิด เนาะ หอย สดๆเด้งๆ กินหอยแรงดีเขาเจ้าว่าแม่นบ่บุล่ะ
<laughs> แรกดีเป็นนางรักเบ่เนี่ย
<laughs> เขาเจ้าพาว่าเนาะ เราใบหน่อย จิ้มแซ่บแซ่บพี่น้อง เผ็ดเปรี้ยวหวานมัน เค็มนิดนิด ครบรส สามชั้นพี่น้อง แดดดีแล้วพี่น้องมื้อนี้ แดดฮ้อนบักคักเลย เขาท่าเขาท่าพี่น้องเขาท่าปานเรือ แซ่บแห้ง เนื้อลายหอย หอยแครงก็จะว่ามันบำรุงเลือดบ่ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ได้ยินมาจังซี่นะ บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องน้ำจิ้ม หลายเติบ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวสกลนำแหน่เด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้าเนาะ ก็ขอบคุณ พี่น้องทุกคนนะจ๊ะเนาะที่เขามาติดตามรับชมนะจ๊ะเนาะ หอยแครงใส่นี่ก็เป็นตาตำเนาะ
อืมอืม
ตำก็จะแซ่บพี่น้อง ตำหอยแครง
แนวมันผัก
ไว้มือใหม่ มันสิตำหอยแครงสู่กิน อยากไปถ่ายเอาบรรยากาศข้างนอกอยู่พี่น้องแต่แถวนี้มันก็มีแต่หอมีแต่ตึก มันบ่มีป่ามีดงให้ หนูไปถ่าย ก็เลยได้ถ่ายอยู่ในห้องนี่ล่ะจ้ะ เสียงรถผ่าน หออยู่ใกล้ถนนจ้ะ แดดฮ้อนฮ้อนสินอนหลับไปละ เวลาที่ เก้าละ ขออภัยจ้ะ เอาละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหนูมันสิยาวไปเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็สินั่งกินต่อเด้อจ้ะเด้อ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อจ้ะเด้อ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า